ได้ได้มาบวชกี่วันนะ บวชกี่วันเนาะ
หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือนแล้วเนาะ ถือว่าบวชได้นานอยู่เนาะได้นานอยู่ ก่อนที่เราจะได้กล่าว ลาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะ เหลืออยู่ห้าข้อนะ เราก็ถือว่าเราได้มาบวชมาเป็นหนึ่งเดือน ก็อนุโมทนาแล้วก็ดีใจ ที่ได้ที่ได้มา ได้มาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างเสบียงบุญแล้วก็ได้มารู้จักกันรู้จักกับพระ หลวงพี่ภูรีบ้างหลวงพี่โจบ้างหลวงพี่ เฟิร์สบ้างหลวงพี่ต้องบ้างหลวงพ่อเจ้าวาดบ้างพระเลขาวัดบ้าง
ครับ
<coughs> ตอนที่เราบวชเราอาจจะมี ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ขอให้มันถูกทำก็แล้วกันนะ
ครับ
มันก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ปรับใจตัวเอง ได้ขัดเกลา ถ้าเราได้มาบวช ถ้าเราได้ขัดเกลา <coughs> ตัวเองได้มากเท่าไหร่นะ เช่นตื่นอาจจะเช้าขึ้นเคยตื่นสายอาจจะตื่นเช้า <coughs> เคยห่มใส่เสื้อผ้าลายนะเปื้องผ้าลายนะคือ ถอดผ้าเหลืองเปื้องผ้าลายเนาะ
ครับ
ใส่ผ้าเหลืองเปื้องผ้าลายนะแต่ก่อนคืออาจใส่เสื้อคล่องๆอาจใส่จีวรอาจจะไม่คล่องก็ได้ขัดเกลาตัวเอง เวลาฉันข้าวหลวงพี่ก็ฉันเจ อาจจะมีเนื้อบ้างวันแรกอาจฉันแตงโมบ้าง ก็ได้ขัดเกลาตัวเอง <coughs> หรือว่าเวลาไปไหนมาไหนก็ต้องมีพระพี่เลี้ยงไปดูแลด้วยเหตุว่าเราอาจทำถูกทำผิดบ้าง
ครับ
อันนั้นก็ได้ขัดเกลาตัวเอง
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ท่านก็ให้ขัดเกลาตัวเองนั่นแหละถ้าเราได้ขัดได้เกลาตัวเองมากเท่าไหร่นะ
ครับ
มันก็ยิ่งเป็นประโยชน์กับหลวงพี่มากเท่านั้นกับทิศต้องไม่ทิศนะ กับทิศนะมากเท่านั้นนะ
ครับ
ใช่เพราะเราเพราะเราการที่เราขัดได้ขัดตัวเองขัดเกลาตัวเองนั่นแหละถือว่าเป็นประโยชน์ของเรา แล้วชีวิตเราจะอยู่ในสังคมง่ายขึ้น เพราะว่าถ้าถ้าจะให้ทุกอย่างในโลกนี้มันถูกใจเราเนี่ยมันก็มันมันก็จะหายากอยู่
ครับ
อย่างน้อยถ้ามันไม่ถูกใจก็ให้มันถูกทำบ้างนะ
ครับ
ถูกทำทั้งเราและเขานะ
ครับ
ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ ก็เชื่อว่าชีวิตที่เราต้องเผชิญต่อไปนะกับคนนั้นคนนี้ไม่ว่าชีวิตเดี่ยวชีวิตคู่ชีวิตหมู่ชีวิตสังคมนะ ก็จะดีขึ้นก็จะง่ายขึ้น
ครับ
เพราะว่าโลกนี้ก็พ่องเป็นนิดเหมือนที่พระพุทธองค์บอกว่าอูโนโลโกโลกโลกมันพ่องอยู่นะมันไม่สมบูรณ์แบบ
ครับ
เราก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกนะก็ไม่สมบูรณ์แบบ
ครับ
แม้แต่หัวถึงเท้าถึงมือเรา ถ้าเราลองจับแต่หัวไปถึงถึงเท้าก็ไม่มีอะไรสมบูรณ์สักอย่างเลยนะ มีมีแต่แหว่งมีแต่เว้านะตาก็ตาก็เว้าเข้าไปจมูกก็มีรูปากก็เป็นรู
ครับ
ขนาดนิ้วห้านิ้วยังไม่เท่ากันเลยนะ
ครับ
แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันพองไปหมดเลย
ครับ
ฉะนั้นชีวิตเราก็ต้อง มันก็ต้องเป็นพ่องเป็นธรรมดาจะไม่ถูกใจเป็นธรรมดา แต่ขอให้เราตั้งใจว่าให้มันถูกทำ เคยไปอยู่กับหลวงปู่การที่สกลท่านท่านเคยสอนผมนะผมก็จำมาถึงบัดนี้ท่านบอกว่า เผื่อได้เอาไปใช้เวลาเป็นโยมท่านบอกว่า ถ้าเวลาโยมมาหาพระ ถ้าเป็นโยมถ้าเราเป็นฆราวาสคือคนนั้นคนนี้มาหาเรานะ ถ้ามันจะไม่ถูกใจเราบ้างแต่ก็ให้ถูกใจเขาก็พอแล้ว ถ้ามันไม่ไม่ไม่ผิดพระธรรมวินัยมากเราก็ปล่อยเขาไป
ครับ
ก็ให้ถูกใจเขาซะผิดใจเราเราได้ขัดเกลาเลย แล้วก็เวลาที่เราอยู่กับสังคมเราก็ทำเป็นหูหนวกตาบอด เป็นเป็นใบ้ไปบ้างอย่าทำเป็นนกรู้ทุกเรื่องนะ
ครับ
ทำเป็นหูเป็นนาเอาตาไปไม่รู้เรื่องรู้ราวบ้าง
ครับ
แล้วเราแล้วเราจะสบายใจ
ครับ
แต่ถ้าเราถือสาหาความทุกสิ่งทุกอย่างนี่ ขออภัยชีวิตบรรลัยเนี่ยทุกมหาโหดเนี่ย
ครับ
หน้าตาจะไซเอครีมไหนครีมก็เอาไม่อยู่ทีนี้ <laughs> ตีนกามันจะถามหายเนี่ย
ครับ
นั่นแหละ เราก็ใช้หลักของพระพุทธเจ้าของครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติปฏิบัติมานะ
ครับ
เชื่อว่าถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้ว มันจะเป็นพรประเสริฐของเราแม้เราได้ปฏิบัติขัดเกลาขนาดนี้ ถ้ามีโอกาสเราค่อยๆมาใหม่ถึงเราเป็นโยมเราก็ทำได้บวชใจก็ได้
ครับ
ทีนี้เมื่อเราปรารถนาหวังสิ่งใดก็จะสำเร็จมุ่งมั่นตามความปรารถนาทุกประการนะเชื่ออย่างนั้นนะ
ครับ
เอาทีนี้ต่อไปก็ตั้งใจสมาทานศีลตามผมนะ